สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่กำลังรับฟัง และกำลังเผชิญกับความท้าทายอันยิ่งใหญ่ แต่เปี่ยมไปด้วยความหมายของการเลี้ยงดูลูกรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่ลูกน้อยของเราแสดงพฤติกรรมดื้อดึง งอแง ร้องไห้เอาแต่ใจ หรือมีอารมณ์ฉุนเฉียวที่ยากจะควบคุม ความรู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้ สิ้นหวัง หรือแม้กระทั่งความอับอายในที่สาธารณะนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง และเป็นเรื่องปกติที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านต้องเจออยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ลูกน้อยกรีดร้องเสียงดังลั่นกลางห้างสรรพสินค้า เพราะไม่ได้ของเล่นที่ต้องการ หรือการปฏิเสธที่จะกินข้าว อาบน้ำ เข้านอนอย่างหัวชนฝา หรือแม้แต่การขว้างปาสิ่งของ ทุบตีพี่น้องเพื่อนฝูงด้วยความโกรธเกรี้ยว หรือร้องไห้คร่ำครวญไม่หยุดหย่อน เพียงเพราะไม่เป็นไปตามที่ตนเองต้องการ ทุกช่วงเวลาเหล่านี้อาจทำให้หัวใจคุณพ่อคุณแม่เต้นรัวด้วยความร้อนรน และคำถามมากมายผุดขึ้นมาในใจว่า ฉันเลี้ยงลูกผิดตรงไหนนะ หรือฉันจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไร บางครั้งเราอาจรู้สึกราวกับว่ากำลังติดอยู่ในวงจรของความขัดแย้งที่ไม่รู้จบสิ้น วงจรที่เริ่มต้นด้วยเสียงบ่น เสียงดุ เสียงตำหนิ และลงท้ายด้วยน้ำตาของทั้งลูกและพ่อแม่ ซึ่งความรู้สึกเช่นนี้เองที่ทำให้บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียด และห่างไกลจากความสงบสุขที่เราปรารถนาอยากจะมอบให้กับครอบครัว คำถามสำคัญที่เรามักถามตัวเองคือ เราจะยุติวงจรนี้ได้อย่างไร จะสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับลูกได้อย่างไร โดยไม่ต้องใช้ไม้เรียว ไม่ต้องใช้เสียงตะคอก และไม่ต้องใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจ ซึ่งเราเองก็รู้ดีว่ามันไม่เป็นผลดีในระยะยาว การเลี้ยงลูกนั้นไม่ใช่แค่การทำให้เขาเชื่อฟัง แต่คือการปลูกฝังคุณค่า สร้างความเข้าใจในตนเองและผู้อื่น และเตรียมความพร้อมให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุข และสามารถปรับตัวเข้ากับโลกได้อย่างเข้มแข็ง ความท้าทายที่เกิดขึ้นในวันนี้จึงเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับลูกรักของเราเอง เมื่อเราพิจารณาถึงสาเหตุรากเหง้าของพฤติกรรมดื้อดึง งอแงเหล่านี้ เราจะพบว่ามันซับซ้อนกว่าที่เราคิด สาเหตุหลักประการแรกมักเกิดจากพัฒนาการตามวัยของเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กเล็กวัยเตาะแตะกำลังอยู่ในช่วงสำรวจโลก และเรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง พวกเขากำลังสร้างอัตลักษณ์และต้องการแสดงความเป็นเจ้าของในสิ่งต่างๆ ความต้องการอิสระนี้เองที่มักขัดแย้งกับข้อจำกัดที่ผู้ใหญ่กำหนดขึ้น ส่วนเด็กวัยอนุบาลก็กำลังทดสอบขอบเขต พวกเขาอยากรู้ว่าอะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ อะไรคือผลลัพธ์ของการกระทำ และบางครั้งพฤติกรรมดื้อดึงก็เป็นวิธีหนึ่งในการทดลองเหล่านี้ นอกจากนี้สาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งคือความต้องการพื้นฐานของเด็กที่ไม่ได้รับการตอบสนองอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นความหิว ความเหนื่อยล้า การกระตุ้นมากเกินไป หรือแม้กระทั่งความต้องการความเชื่อมโยงและความเข้าใจจากพ่อแม่ เมื่อเด็กๆไม่สามารถสื่อสารความต้องการเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน หรือไม่ได้รับการตอบสนองอย่างรวดเร็ว พวกเขาอาจแสดงออกผ่านพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่นการร้องไห้ งอแง หรือโวยวาย เพราะเป็นวิธีที่พวกเขารู้สึกว่าสามารถดึงดูดความสนใจได้ เด็กๆยังขาดทักษะในการจัดการอารมณ์และคำศัพท์ที่เพียงพอจะอธิบายความรู้สึกซับซ้อนที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเศร้า ความอิจฉา หรือความคับข้องใจ
ดังนั้นพฤติกรรมเกเรที่เราเห็นอาจเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งที่ซ่อนความรู้สึกที่ปั่นป่วนอยู่ในพวกเขา อีกทั้งพฤติกรรมของเราเองในฐานะพ่อแม่ก็มีส่วนสำคัญในการหล่อหลอมพฤติกรรมของลูก เด็กๆเรียนรู้จากการสังเกตและเลียนแบบ หากเราแสดงออกถึงความโกรธ ความหงุดหงิด หรือความรุนแรง เด็กๆก็มีแนวโน้มที่จะซึมซับพฤติกรรมเหล่านั้นไว้โดยไม่รู้ตัว ความไม่สอดคล้องในการกำหนดขอบเขตและระเบียบวินัยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เด็กรู้สึกสับสน และไม่แน่ใจว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องและไม่ถูกต้อง หากบางครั้งเราอนุญาต แต่บางครั้งเราก็ห้ามในเรื่องเดียวกัน เด็กๆอาจเรียนรู้ว่าการงอแงหรือดื้อดึงจะนำไปสู่การได้สิ่งที่ต้องการในที่สุด และที่สำคัญคือบางครั้งพ่อแม่เองก็แบกรับความเครียดและความเหนื่อยล้าจากการทำงานหรือปัญหาชีวิตต่างๆ ซึ่งส่งผลต่อความอดทนและความสามารถในการตอบสนองต่อลูกอย่างใจเย็นและมีสติ เด็กบางคนอาจมีพื้นอารมณ์ที่เข้มข้นกว่าคนอื่น ซึ่งทำให้พวกเขาแสดงปฏิกิริยาต่อสิ่งเร้าได้รุนแรงกว่าปกติ และแน่นอนว่าบางครั้งพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก็เป็นเพียงการเรียกร้องความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นความสนใจเชิงบวกหรือเชิงลบ เด็กๆต้องการรู้สึกว่าตนเองเป็นที่สังเกตเห็น และเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว และหากไม่ได้รับการตอบสนองในเชิงบวก พวกเขาอาจเลือกที่จะเรียกร้องด้วยวิธีที่สร้างปัญหาแทน
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสาเหตุที่ซับซ้อน แต่เมื่อเราทำความเข้าใจที่มาที่ไปแล้ว เราก็จะสามารถหาวิธีรับมือได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากสาเหตุที่เราได้พิจารณาไป ตอนนี้เรามาดูกันถึงวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยวินัยเชิงบวก ซึ่งเป็นแนวทางที่มุ่งเน้นการสร้างความเข้าใจ ความเคารพ และการเรียนรู้ มากกว่าการลงโทษหรือการควบคุมด้วยความกลัว จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคือการทำความเข้าใจ และช่วยให้ลูกน้อยรู้จักจัดการกับอารมณ์ของตนเอง เมื่อลูกแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ลองพยายามหาสาเหตุของอารมณ์นั้นๆ แทนที่จะด่วนสรุปว่าเขาแค่เอาแต่ใจ ลองนั่งลงในระดับสายตาของลูก โอบกอดเขาเบาๆ และถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ลูกรู้สึกยังไงตอนนี้ หรือดูเหมือนลูกจะโกรธมากเลยนะ มีอะไรเล่าให้แม่ฟังได้ไหม การช่วยให้ลูกสามารถระบุและตั้งชื่ออารมณ์ของตัวเองได้ เช่น ลูกกำลังรู้สึกผิดหวัง หรือลูกกำลังโกรธมากใช่ไหม เป็นก้าวแรกที่สำคัญในการช่วยให้เขาสามารถจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้นได้ด้วยตัวเองในอนาคต เมื่อลูกรู้สึกว่าพ่อแม่เข้าใจและยอมรับในอารมณ์ของเขา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เขาก็จะเรียนรู้ที่จะเปิดใจและสื่อสารกับเรามากขึ้น การกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนและสอดคล้องก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เด็กๆ ต้องการโครงสร้างและความสม่ำเสมอเพื่อรู้สึกปลอดภัย และรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คาดหวังได้ การตั้งกฎกติกาที่เข้าใจง่าย และเป็นรูปธรรมร่วมกันในครอบครัว จะช่วยให้ลูกรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำได้ และอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรทำ และเมื่อลูกทำผิด เราควรให้ผลที่ตามมาไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการให้บทเรียนที่สมเหตุสมผล และเกี่ยวข้องกับการกระทำนั้นๆ เช่น หากลูกเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บ ผลที่ตามมาอาจจะเป็นการที่ลูกจะไม่ได้เล่นของเล่นชิ้นนั้นสักพัก เพื่อให้เขามีโอกาสเรียนรู้ความรับผิดชอบ และที่สำคัญคือ ผลที่ตามมาควรเปิดเผยให้ลูกรับรู้ล่วงหน้า เพื่อให้เขาเข้าใจทางเลือกและผลที่จะตามมา การใช้ time in แทน time out เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เน้นการเชื่อมโยงกับลูก แทนที่จะส่งลูกไปอยู่ในห้องตามลำพังเมื่อเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ลองพาเขามานั่งข้างๆคุณในมุมที่สงบ ให้เขาได้ผ่อนคลายและกลับมาสงบสติอารมณ์ โดยคุณอาจจะอยู่เงียบๆข้างๆ หรือกอดเขาเบาๆ เพื่อให้เขารู้สึกถึงความปลอดภัยและความเชื่อมโยง การที่พ่อแม่อยู่เคียงข้างจะช่วยให้ลูกรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเมื่อต้องเผชิญกับอารมณ์ที่รุนแรง การฟังอย่างตั้งใจคือหัวใจสำคัญในการสร้างความเข้าใจ เมื่อลูกเล่าอะไรให้ฟัง ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม จงหยุดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ หันไปสบตาและฟังอย่างตั้งใจ ไม่ใช่แค่ฟังคำพูด แต่สังเกตภาษากาย น้ำเสียง และความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลังคำพูดเหล่านั้น เมื่อลูกรู้สึกว่าเสียงของเขาถูกได้ยินและรับฟัง เขาจะรู้สึกมีคุณค่า และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือมากขึ้น การเสนอทางเลือกที่เหมาะสมก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยให้เด็กรู้สึกมีอำนาจในการควบคุมชีวิตของตนเอง แทนที่จะออกคำสั่ง ลองเสนอทางเลือกที่จำกัดและปลอดภัย เช่น ลูกอยากใส่เสื้อสีแดงหรือสีน้ำเงินวันนี้ หรือลูกอยากแปรงฟันก่อนอาบน้ำหรือหลังอาบน้ำ การให้ทางเลือกเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะช่วยลดความรู้สึกต่อต้าน และเพิ่มความร่วมมือจากลูกได้เป็นอย่างดี และแทนที่จะมัวแต่ตำหนิหรือหาว่าใครผิด ลองมุ่งเน้นที่การหาวิธีแก้ปัญหาไปด้วยกัน เมื่อเกิดความขัดแย้ง ลองชวนลูกมานั่งคุยกันถึงปัญหาและเสนอทางออกร่วมกัน เช่น แม่เห็นว่าลูกกับน้องกำลังแย่งของเล่นชิ้นเดียวกัน เรามาคิดกันไหมว่าเราจะเล่นด้วยกันยังไง หรือจะผลัดกันเล่นยังไงดี การสอนให้ลูกรู้จักการแก้ปัญหาจะช่วยให้เขามีทักษะชีวิตที่สำคัญในอนาคต การเสริมแรงเชิงบวกเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เราควรทำอย่างสม่ำเสมอ แทนที่จะรอจนกว่าลูกจะทำผิดแล้วค่อยตำหนิ ลองมองหาโอกาสที่จะชื่นชมและให้กำลังใจเมื่อลูกทำสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เช่น แม่ชอบที่ลูกแบ่งขนมให้น้องนะ หรือลูกพยายามเก็บของเล่นเอง เก่งมากเลย การชื่นชมที่เฉพาะเจาะจงจะช่วยให้ลูกรู้ว่าอะไรคือพฤติกรรมที่พึงประสงค์ และกระตุ้นให้เขาสร้างพฤติกรรมเหล่านั้นซ้ำๆ การเป็นแบบอย่างที่ดีคือการสอนที่ดีที่สุด เด็กๆเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำมากกว่าสิ่งที่เราพูด ดังนั้นหากเราอยากให้ลูกใจเย็น เราก็ต้องแสดงความใจเย็น หากเราอยากให้ลูกสุภาพ เราก็ต้องสุภาพกับทุกคนในบ้าน การแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจและความเชื่อมโยงก่อนที่จะลงมือแก้ไขปัญหา เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อลูกกำลังโกรธหรือเสียใจ สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือความรู้สึกว่ามีคนเข้าใจเขา ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาทันที ลองกอดเขาให้กำลังใจและบอกว่าคุณอยู่เคียงข้างเสมอ และสุดท้าย บางครั้งการไม่สนใจพฤติกรรมที่ไม่รุนแรง และเป็นเพียงการเรียกร้องความสนใจก็อาจเป็นวิธีที่ดีที่สุด
เมื่อลูกรู้ว่าการงอแงหรือร้องไห้จะไม่ทำให้เขาได้ในสิ่งที่ต้องการ เขาจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะหยุดพฤติกรรมเหล่านั้นไปเอง และการสร้างกิจวัตรประจำวันที่คาดเดาได้ก็ช่วยให้เด็กรู้สึกมั่นคงและปลอดภัย เมื่อเขารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในแต่ละวัน เขาก็จะมีความกังวลน้อยลง และมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น
นอกจากวิธีการแก้ไขปัญหาหลักๆ เหล่านั้นแล้ว ยังมีเคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยเสริมสร้างความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยวินัยเชิงบวกได้อีกมากมาย สิ่งสำคัญประการแรกคือ การดูแลตัวเองในฐานะพ่อแม่ เราไม่สามารถรินน้ำจากแก้วที่ว่างเปล่าได้ หากเราเหนื่อยล้า เครียด หรืออ่อนเพลีย เราก็จะมีพลังงานและความอดทนน้อยลงในการรับมือกับความท้าทายของลูก การหาเวลาพักผ่อน ทำสิ่งที่ชอบ หรือขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ความอดทนและความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ วินัยเชิงบวกไม่ใช่ทางออกที่ได้ผลในชั่วข้ามคืน แต่เป็นการลงทุนระยะยาวที่ต้องอาศัยความพยายามและความสม่ำเสมอ หากเราเปลี่ยนแนวทางบ่อยๆ ลูกก็จะรู้สึกสับสน และไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คาดหวังได้ การทำงานร่วมกันเป็นทีมกับคู่ชีวิตหรือผู้ดูแลคนอื่นๆ ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง การมีแนวทางและกฎเกณฑ์ที่สอดคล้องกัน จะช่วยให้ลูกรู้สึกมั่นคงและลดความสับสน ลองพยายามมองโลกจากมุมมองของลูกดูบ้าง ลองนึกภาพว่าถ้าคุณเป็นเด็กตัวเล็กๆ ที่ไม่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ คุณจะรู้สึกอย่างไร การพยายามเข้าใจความรู้สึกของลูก จะช่วยให้เราตอบสนองต่อเขาด้วยความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น การใช้ไหวพริบ อารมณ์ขัน และกิจกรรมสนุกๆเข้ามาช่วย ก็สามารถผ่อนคลายสถานการณ์ตึงเครียดได้เป็นอย่างดี บางครั้งการเล่นหัวหรือเปลี่ยนเรื่องตลกๆ อาจช่วยให้ลูกเปลี่ยนอารมณ์ได้เร็วกว่าการดุหรือสั่งสอน การมีช่วงเวลาพิเศษกับลูกแต่ละคนเป็นประจำทุกวัน แม้จะเป็นเพียงไม่กี่นาทีก็ตาม ก็สามารถสร้างความเชื่อมโยงที่แข็งแกร่ง และเติมเต็มความต้องการความสนใจของลูกได้ เมื่อลูกรู้สึกว่าได้รับความสนใจเชิงบวกเพียงพอ เขาก็จะลดพฤติกรรมการเรียกร้องความสนใจในเชิงลบลงไปเอง การจัดการกับปุ่มกระตุ้นของตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญ เราทุกคนต่างมีบางพฤติกรรมของลูกที่กระตุ้นให้เราโกรธหรือหงุดหงิดได้ง่าย ลองสังเกตว่าอะไรคือสิ่งเหล่านั้น และพยายามหาวิธีรับมือกับปฏิกิริยาของตัวเองอย่างมีสติ เช่น การหายใจลึกๆ การเดินออกไปจากสถานการณ์ชั่วขณะ หรือการตั้งสติเตือนตัวเองถึงเป้าหมายระยะยาว การอ่านหนังสือเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กและวินัยเชิงบวก หรือเข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนสำหรับผู้ปกครอง ก็สามารถช่วยให้เราได้ข้อมูลเชิงลึกและกำลังใจจากผู้อื่นได้ และสุดท้ายจงมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายระยะยาว นั่นคือการสร้างลูกให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นใจ มีความสุข มีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ และมีความสามารถในการแก้ปัญหาด้วยตนเอง แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การทำให้ลูกเชื่อฟังในทันที การให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และสอนทักษะชีวิตที่สำคัญ จะส่งผลดีต่อลูกไปตลอดชีวิตของเขา
ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจงรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางนี้เพียงลำพัง การเลี้ยงดูลูกคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยบทเรียน ความท้าทาย และช่วงเวลาที่งดงาม มันเป็นกระบวนการของการเติบโตของทั้งลูกและตัวคุณเอง ทุกครั้งที่ลูกดื้อ งอแง นั่นไม่ใช่สัญญาณว่าคุณล้มเหลว แต่มันคือสัญญาณว่าลูกกำลังเรียนรู้ กำลังทดสอบโลก และกำลังต้องการความช่วยเหลือจากคุณในการทำความเข้าใจตัวเองและผู้อื่น ขอให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองที่จะเรียนรู้และปรับตัว คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนบรรยากาศในบ้าน จากความตึงเครียดให้กลายเป็นความอบอุ่น จากความขัดแย้งให้กลายเป็นความเข้าใจ และจากความหงุดหงิดให้กลายเป็นความรักที่ไม่รู้จักหมดสิ้น จงจดจำไว้ว่า ความพยายามทุกครั้งที่คุณอดทน คุณรับฟัง คุณโอบกอด และคุณสอนลูกด้วยความเมตตา ไม่ได้สูญเปล่าเลยแม้แต่น้อย เมล็ดพันธุ์แห่งความเข้าใจ ความเคารพ และความรักที่คุณหว่านลงไปในใจลูกในวันนี้ จะงอกงามเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง และให้ร่มเงาที่อบอุ่นแก่เขาในอนาคต ลองจินตนาการถึงภาพของลูกในวันข้างหน้า เด็กที่สามารถสื่อสารความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจน เด็กที่รู้จักจัดการกับอารมณ์ที่ซับซ้อน เด็กที่รู้จักเคารพตัวเองและผู้อื่น เด็กที่กล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายด้วยความมั่นใจ ภาพเหล่านี้คือผลลัพธ์ของความรักและความทุ่มเทของคุณในวันนี้ จงเชื่อมั่นในความดีงามที่มีอยู่ในตัวลูกทุกคน และเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะเป็นผู้ชี้นำทางที่ดีที่สุดให้กับพวกเขา การเดินทางนี้อาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป แต่ทุกย่างก้าวที่คุณเดินไปพร้อมกับความรัก ความเข้าใจและวินัยเชิงบวก จะสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับชีวิตของลูก และจะสร้างสายใยความผูกพันที่ไม่มีวันขาดสะบั้นลงได้
ขอให้คุณจงภูมิใจในตัวเองในทุกๆวันที่ได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ จงเป็นกำลังใจให้ตัวเอง และจงเติมเต็มหัวใจด้วยความรัก เพราะนั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของลูกน้อยของคุณ ให้สวยงามและเต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริงค่ะ คุณทำได้แน่นอนค่ะ